สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ โอ้ฝนตกหนักนะคะ ทั้งวันเลยนะ จนนะคะแม่บ้านหน่อย วันนี้ว่าจะไปถกก้านะถอนกล้ากัน ต้องเลื่อนกระทันหันนะทุกคนเพราะว่าอะไรฝนตก ค่อยแรงค่อยแรงนะแบบเขาเรียกว่าอะไรค่อยแรงให้เราแบบ เดี๋ยวตกแรงมากนะคะ แล้วก็ซานิดนึงแล้วก็ตกแรงอีกนะคะ ก็เลยกลัวจะถอนกล้าไม่ได้ เพราะน้ำเยอะนะคะ ก็เลยเลื่อนไปนะ ไม่ได้ถอนกล้าพอดีรอค่อยพรุ่งนี้นะทุกคน พอดีรอค่อยพรุ่งนี้นะเสาร์อาทิตย์นะ โอเค นี่ค่ะฝนตก ตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วเนาะตกตั้งแต่เมื่อคืนนะ โอ้ น้ำหน้าบ้านตาชาญคงจะเต็มแล้วล่ะตอนนี้ ส่วนตาแทนก็ทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะทุกคน วันนี้ ว่าจะได้ไปถอนกล้าเขาแล้ว อันนี้คือ ทำตอกมัดกล้านะทุกคน นี่ทำจากไม้ไร่ของเรา เนี่ย โอ้ลำยาวท่อนยาวมาก ดูทุกคน โอ้โห ไม้ท่อนยาวมาก ดู นี่นะ ท่อนยาวเฟื้อยเลย นี่นะ ตาแทนก็ทำตอก อันนี้ก็คือ ทำเป็นเรียกว่าอะไรทำเป็นดิ้วเป็นดิ้วไปก่อน เดี๋ยวก็จะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนที่เขา เรียกว่าอะไรนะ สานกระติบข้าวนะแต่เราจะไม่ทำแบบ เล็กขนาดนั้นเนาะแต่เราก็จะทำแบบเส้น ใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย อ้าวไปอะไรจ๊ะ <laughs>
ว่างงานว่างงานเลยไม่ได้
เต
ว่างงานว่างงาน
รียมพร้อมจะไปถกก้า ฝนมาแรงน้ำเยอะถอนไม่ได้
ยกเลิก ยกเลิก
ยกเลิกเลยวันนี้ค่อยบอกว่าดีเหมือนกันจะได้รอค่อย <laughs> วันอาทิตย์ค่อยจะได้ไปดำด้วย
วันเสาร์วันอาทิตย์บอกเลย
แมน
มันรอเท่านั่นแหละ รอมือสมัคร
<laughs> ค่อยบอกว่าเข้าเป้าค่อยเลยมา <laughs>
โอ้ยจับเปิดเลยนะเฮ้ย
จักเพื่อนเลยนะเฮ้ยมา <laughs>
จับเปิดเลยนะเฮ้ย สัก200 300มันไปสร้างเมียนี่เอามาที่เราใหม่ ครับ
เอาหมอไปเอาว่านนี้แล้วหมอก็มาแต่อบรมนั่นกัด พอดีแหละก็ไปเอาไม้มาจากโต๊ะกันเด้อเพิ่นว่า
นี่นะที่ท่านได้สเกมนี่ได้โห
ก็จังหวัดนั่นแหละ
จับเปิดเลยนะ ให้เอ็ดเป็น
อ้าว ว่าเขาดังแมบบ่ว่าเขาไม่มีดังบ่เฮ้ยหายว่าเขาบ่มีได้ดังบ่ ว้ายไม่มีดังบ่อย่ามาว่าใจหนูนะบ่ ดังกันแนมหน้าแต่ได้เฮ้ย เอ้ยหิวนมได้หิวนมแล้ว เอาปกติพี่หิวนมมากินเป็นอยู่บ้านน่ะนะ เอานี่มาสั่น โอ้ดูน้ำหน้าบ้านตาชาญนะทุกคน เดี๋ยวไปดูหลังบ้านตาชาญก่อน เห็นน้องคนนึงโทรมาหายายแตงโมนะว่า เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน โอ้ สงสัยมันเกิดขึ้นตรงหม้อแปลงนะ เห็นบอกว่ามันน่าจะมันจะช็อตนะคะทุกคน โอ้ เนี่ยตรงนี้ว้า น้ำมาจากเขาเหล็กไฟ ดู เนี่ยน่าจะจุดตรงนี้ มันจะเป็นประกายไฟขึ้นนะทุกคน เออนี่น้ำเนี่ย โอ้ เกือบจะเท่าหัวเข่าเลยนะทุกคน เออลึกมากลึกมาก อุ้ย ติดตมแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว กระแสไฟมันวิ่งน่ากลัวฝนตก เนี่ย วันนี้ทั้งวันน่าจะไม่หยุดนะทุกคนหรือว่าอย่างไร ดูสอง ตาหลาน สองตาเหลน <laughs> เป้ง จ้าเอ จ้าเอ เอ้าว่าเป็นอะไรงงแงแล้ว ง่วงนอนละบอ ฮะ ง่วง ง่วงนอนละบอ ว่าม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 าอะจึงจะจะจึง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 จะจึงจึงจึงจะจึงจึงบอเป็นอะไรฮะ หนูไม่อื้อเหรอ อยู่ไม่สุขเลยบอ เอ้ย เอ้ย <laughs> เอ้ยน่า บ่ โอ้ยน่าฝนตกจะไปเที่ยวไหนจ๊ะ เออคนนี้ก็อยากจะไปเดินเล่นฝนตกนะจ๊ะ <laughs> ฝนตกนะจ๊ะจะไปไหนจ๊ะ เออจะไปไหนจ๊ะฝนตกไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เออน่า บ่ฝนตกไปไหนไม่ได้แล้วไปเที่ยวไม่ได้แล้วบ่หนูอยากไปเลาะเหรอ บ่ <laughs> หนูอยากไปเลาะเหรอ ฝนตก ไปไม่ได้หรอก เฮ้ยน่า ฝนตกแรงไปไม่ได้ บ่ เอ้ยน่าเอ้ยน่า วาย <laughs> เขาให้นอนฝนตกอ่ะ เขาให้นอนหลับปุ้ย เขาไม่ได้ให้ไปล้อ เข้าใจไหม หนูอยากเลาะเหรอ <laughs> อยากเลาะเหรอ ฝนตก น่า ไปไม่ได้ เอ้ยน่าเอ้ยน่า <laughs> จ๊ะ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  บ่ กิ๊กจ้าบ่ เออยายจับอะไรเนาะบ่สงสัยบ่ ยายถืออะไรวะฮะ ยายพี่ถืออะไรบ่รู้บ่ เออ ยายพี่ถืออะไรเธอมองนายเธอ <laughs> มองตาฟันหลอบ่ฮะ ตาฟันหลอแล้วมันไม่รู้ เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วอ่ะงงแงแล้ว โอเคโอเค ฝนตกลินนะหนูก็อยากจะเดินเลาะนะทุกคน แต่วันนี้ฝนแรงมากเลยนะหน้าบ้านตาชาญน้ำเต็มเลย เอา โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ